สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการโคขาวนั่งคิดขุนศึกนั่งคุยนะครับทางขุนศึกคณิบุญชัยทีวีนะครับวันนี้ผมแอดโคขาวหลังไมค์ดำเนินรายการอย่างเช่นเก่าเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้ครับเราจะ มาอู้มาจากันนะครับในเรื่องราวของเกมฟุตบอลของทีมลำพูนวอริเออร์กับสองคอลัมนิสต์ทั้งสองท่านนะครับคุณครูอำนาจอักษราพัฒน์เจ้าของคอลัมน์ คุยกันหลังเกมนะครับแล้วก็คุณหนุ่มชูเตอร์นะครับเจ้าของคอลัมน์พรีวิวก่อนเกมสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแล้วก่อนที่จะไปอู้จากันนะครับในเรื่องราวของ เกมการแข่งขันในนัดที่ผ่านมานะครับเกมของลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย เอฟ ซี นะครับเราจะไป ชมคลิปสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับพลังของกองเชียร์ที่ยิ่งใหญ่ผู้เล่นคนที่สิบสองขุนศึกคณิบุญชัยจากท่านประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์นะครับท่านอนุสรณ์วงศ์วรรณครับ
ครับจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าทีมลำพูนวอริเออร์เนี่ยอยู่ได้ด้วยกองเชียร์นะครับเพราะกองเชียร์เป็นผู้เล่นคนที่สิบสองแล้วก็ผมก็มีความ ฮักแล้วก็มีความ นับถือซึ่งกันและกันกับกองเชียร์นะฮะแต่บางครั้ง บางครั้งเราจะไปอินกับมันลำไป นะครับในจุดนี้นั่นก็คือเกมกีฬาเพราะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันมีกติกาอย่างต่างๆของมันนะครับแล้วก็อยากให้กองเชียร์ของเขาเนี่ยเป็น กองเชียร์ ที่เป็นแบบอย่างของการเชียร์ฟุตบอลนะครับ ในรูปแบบของเชียร์ของเขาที่เขาเริ่มต้นมาผมคิดว่าเขาเดินมาในทางที่ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ สามารถพัฒนาขึ้นมาเป็น กองเชียร์ตัวอย่างโดยเฉพาะในดิวิชั่นสอง ได้แน่นอนนะครับผมยอมรับว่าทุกคนมีใจ แล้วก็มี จิตมีใจเป็นลำพูนวอริเออร์นะครับแต่ นักกีฬาของทีมที่มาเยือนเขานะครับแล้วเขาก็ตอบรับมาว่าเออกองเชียร์เขาเขาเอาเป็นกองเชียร์ที่ที่ได้มาตรฐานนะครับในจุดนี้แล้วก็ ทำน้อยเดียวคือ ช่วยสโมสรหน่อยก็แล้วกันนะครับครับครับ
ครับพี่มาอยู่กันในช่วงที่สองของรายการนะครับโคขาวนั่งคิดขุนศึกนั่งคุยนะครับช่วงนี้เราก็จะ มาอู้กันนะครับย้อนไปถึงเกมที่ผ่านมานะครับระหว่างลำพูนวอริเออร์กับสุโขทัย เอฟ ซี นะครับกับครูอำนาจอักษราพัฒน์คุยกันหลังเกมสวัสดีครับครูครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากจะให้ครูช่วยอู้ถึงเกมการแข่งขันนะครับโดยรวมของเกมที่ผ่านมานะครับซึ่งถือว่าเป็นเกมการปลดล็อกนะครับคำว่าชัยชนะของลำพูนวอริเออร์หลังจากที่ มาเจอคำว่าชัยชนะมาถึงสิบสองนัดเต็มในเกมนี้กันครับ
ครับ ครับ ก็อย่างที่หลายท่านขนานนามนะครับว่าเป็นมหัศจรรย์หมายเลขสาม
ครับ
นะครับ สำหรับเกมสุโขทัยนั้นก่อนเกมเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นงานที่ค่อนข้างยากของเรา เพราะว่าโค้ชเชิดศักดิ์ชัยบุตรเนี่ย ฉายาโค้ชหมอผีนะครับเพื่อนคงวางเกมมาดี
ครับ
แต่พอลงสนามแล้วเนี่ยด้วยความแข็งแกร่ง ด้วยสปิริตภายในทีม
ครับ
กองเชียร์ความฮึกเหิมทำให้เราครึ่งแรกเราเดินเกมเข้าใส่ได้ดีมาก แต่ว่าก็ยังว่านะครับ มันบักเข้าล็อกในจังหวะยิงประตูต้องอาศัยเวลาพอผ่านหลังช่วงไปเนี่ยเขาได้ประตูแรกไปเกมเขาก็เริ่มดีขึ้นนะครับส่วนครึ่งหลังนั้น
ครับ
จุดเปลี่ยนที่ผมมองว่าทำเขาเล่นง่ายเล่นสบายคือประตูที่สอง
ครับ
มาเร็ว มาเร็ว
ครับ
แล้วก็พอมาเร็วแล้วเนี่ย ประตูที่สามที่สี่ ก็ถือว่าเป็นประตูโบนัสของเรา
ครับทีนี้เราจะมาอู้ถึง ประตูทั้งสี่ลูกที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับมาอู้ถึงลูกแรกที่ สราวุธวงชัยทำเกมขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นประตูแรกต่อหน้าแฟนบอลของแซมมี่นะครับกองหน้าตัวใหม่หมายเลขสิบหกกันครับครูครับ
ครับ สำหรับลูกแรกนั้นนะครับเป็นเกมการต่อเกมขึ้นมาของลำพูนวอริเออร์เฮานะครับซึ่งจังหวะทำเกมตั้งแต่แดนกลางเป็นการเล่นกันสองคนระหว่างสราวุธวงชัยกับธีรวุฒิวงตันนะครับบอลออกไปทางซ้ายนะครับสราวุธได้บอลแล้วเนี่ยใช้ความสามารถเฉพาะตัวหลอกกองหลังหนึ่งจังหวะเสร็จแล้วเปิดด้วยซ้ายนะครับณจุดนัดพบพอดีแซมมี่นะครับยืนอยู่ตรงนั้นโขกเช็ดเข้าไปนะครับถึงแม้ว่าวิถีบอลเนี่ยจะไปถูกศีรษะของ จัสตินนะครับกองหลังของสุโขทัยแต่ว่าโดยวิถีบอลทางบอลแล้วก็คงเข้าประตูนะครับถึงบัตรแฉลบก็ตามก็ตามครับ
ครับ ดูดูทิศทางแล้วนี่เป็นประตูแน่นอนนะครับสำหรับแซมมี่นะครับครับทีนี้เรามาอู้ถึงลูกที่สองนะครับครู
ครับผม ครับ
ซึ่งลูกนี้ถือว่า ทำให้เขาเล่นง่ายขึ้นนะครับซึ่งได้มาเร็วแต่แต่ตั้งแต่ช่วงต้นของครึ่งเวลาหลัง
ครับผม ครับ
นะครับจากการเปิดของสราวุธวงชัยครั้งหนึ่งนะครับคุณครูช่วยวิเคราะห์ลูกนี้หน่อยครับ
ครับสำหรับลูกที่สองนะครับเป็นประตูขึ้นนำเป็นจะบอกว่าเป็นประตูปลดล็อกของเขาก็ได้นะครับ
ครับ
เป็นจังหวะที่แซมมี่นะครับได้บอลตรงกลึงกลางสนามนะครับแล้วมองกว้างหันสราวุธแลบขึ้นทางซ้ายนะครับออกบอลเร็วทันที สราวุธพอได้บอลเนี่ยจังหวะแตะเนี่ยพอดีเลยนะครับกองหลังเข้าเสียบแต่บอลเป็นใจเฮา แล้วมันแบบไปไหนนะครับแล้วก็สราวุธลักดีกว่าไปถึงบอลแล้ว มองละเหลือบมองละหันณัฐพลมาพอดีนะครับจังหวะณัฐพลสอดเข้ามาเนี่ยต้องชมสราวุธอย่างมากเลยครับว่าเปิดลูกนี้ได้เหมาะเจาะมากทั้งน้ำหนัก ทั้งทิศทาง บอลเลี้ยวเข้าหา ณัฐพลก็ต้องทำอย่างนั้นครับวิ่งเข้าไปแล้วจิ้มให้ถูกบอลแค่นั้นครับก็เป็นประตูของเรา
ครับซึ่งท้อเองก็ถือว่าเป็นลูกที่สองแล้วนะครับติดต่อกันสองเกมหลังจากยิงเชียงใหม่ตัวเองลูกนี้นี่ต้องให้เครดิตคนจ่ายแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ครับหลังจากที่เขาได้ลูกที่สองแล้วนะครับทีนี้ก็เริ่มจะ entertain คนดูละนะครับบอลเริ่มสนุกขึ้นได้เห็นเกมบุกในหลายรูปแบบนะครับจนมาถึงลูกที่สามนะครับทีนี้ก็เป็น ประตูของเจ้าหนึ่งสราวุธวงชัยพ่อนะครับครูช่วยอู้ถึงลูกนี้กันสักหน่อยหนึ่งครับ
ครับสำหรับประตูที่สามนะครับของสราวุธวงชัยเนี่ยเอ่อเป็นการโต้กลับเล่นบอลแค่สามจังหวะนะครับแต่ว่าแรกชาญชนะรับบอลได้แล้วมองหันว่าแซมมี่ว่างทางขวาสาดบอลยาวทันทีนะครับแซมมี่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวพิงแล้วก็พลิกนะครับพลิกเข้าไป แล้วแตะบอลไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งพอได้จังหวะเนี่ยหักทันทีนะครับหักเข้ามาซึ่งต้องบอกว่าหักดีเลยนะครับเพราะว่าถ้าหักบดีเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าบอลจะผ่านหน้าประตูแต่นี่หักแล้วบอลหนีมือผู้รักษาประตู
ครับ ครับ
หนีตัวผู้รักษาประตูมาสราวุธวงชัยวิ่งเข้ามาเอี้ยวตัวน้อยหนึ่งนะครับใช้เทคนิคเหมือนกันลูกนี้ถ้าจะบอกว่าง่ายก็ง่ายจะบอกว่ายากก็ยากนะครับเอี้ยวตัวแล้วก็จัดการยิงเข้าไปนะครับอย่างอย่างที่เราว่าเป็นเทคนิคดาวยิงนะครับ
ครับ ครับนี่ถือว่าเป็นการโต้กลับนะครับ
ครับผม
และสังเกตได้ว่าทั้งสามลูกในเกมนี้นะครับของเฮานี่เป็นจากเกมโต้กลับทั้งนั้นเลยนะครับเล่นบอลกันแค่
ครับผม
สองสาม จังหวะ
ครับ
แล้วก็ปิดสกอร์ได้นะครับในที่นี้ก็มาถึงลูกสุดท้ายนะครับครูลูกนี้ถือว่าเป็นของแถมให้กันแล้วกันนะครับคือเกิดจากการสื่อสารกันผิดของกองหลังกับผู้รักษาประตู
ครับ ครับผม
นะครับเพื่อครูช่วยอู้ถึงลูกนี้สักนิดนึงครับ
ครับสำหรับลูกที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นประตูส่งให้เราขึ้นที่สาม นะครับ
ครับ
ประตูนี้เนี่ยเอ่อเป็นจังหวะที่แซมมี่นะครับต้องบอกว่าแซมมี่ทำละ <laughs> เปิดเกมขึ้นมาให้บัณฑิตนะครับ ว่าประจวบกับทางซ้ายนะครับแบ็คขวาของทาง สุโขทัยลื่นล้มนะครับแต่ว่าบัณฑิตเลยตัดสินใจชิ่งแต่วันนี้เราหันว่าชิ่งบอลโด่งละบดีละนะครับมีกองหลังวิ่งกวดเข้ามา
ครับ
พอกองหลังกองหลังวิ่งกวดเข้ามาเนี่ย พยายามจะบังบอล บังบอลแต่ว่าอาจจะไม่ได้พอว่าณัฐพลตามมานะครับ
ก็มีมีแซมมี่กับณัฐพลนะครับที่วิ่งเข้าไปกดดันอาจจะหมายถึงรวมถึงเสียงเชียร์จากทางสแตนวอริเออร์สแตนตัวเองนะครับว่าตรงนั้นเสียงดังมากนะครับ
ครับ ครับผม ครับพอ มัน ถึงตรงนั้นเนี่ยมันจวนตัวละนะครับต้องตัดสินใจแล้วหันโกออกมาก็ได้น้อยเดียวอยู่ก็เลยตัดสินใจโมงกะว่าจะโมงเบาๆเพื่อประตูโดดรับได้
ครับ
นะครับแต่ว่ามันกลายเป็นว่า แรงเกินไป
ครับ
ทำให้บอลเนี่ยข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าประตูไป
ครับลูกนี้ก็ถือว่าเป็นของแถมนะครับที่เปิ้ลฮื้อเข้ามาแล้วก็ทำให้ประตูได้เสียเนี่ยของเราดีนะครับจน
ครับ ครับผม
ขึ้นไปอยู่ในอันดับสามของตาราง
ครับผม
ครับนั่นก็คือนะครับบทสรุปของเกมที่ผ่านมานะครับพร้อมด้วยไฮไลท์การทำประตูทั้งสี่ประตูนะครับที่เกิดขึ้นในเกมปลดล็อกนะครับของราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูนาถอัศรพัฒน์นะครับที่มาร่วมรายการแล้วก็ช่วยวิเคราะห์นะครับพูดถึงเกมการแข่งขันแล้วก็วิเคราะห์ถึงสี่ประตูที่เกิดขึ้นขอบคุณครูนะครับ
ครับครับ
ครับแล้วก็ก่อนที่จะปิดเบรกนี้นะครับเราจะไปดูคลิปการสัมภาษณ์นะครับของมหัศจรรย์หมายเลขสามนะครับนั่นก็คือชาริฟนะครับหรือว่าเวลส์นะครับปีกซ้ายของลำพูนวอริเออร์นะครับซึ่งมีวันเกิดตรงกับวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมานี้ตัวครับ
Um, I want to say thank you to all Lamphun Warrior crew and all the staffs and also the fan club for showing me love today. Today is my birthday and I'm happy. This is the first win of the league. So it's a great day for me and I'm very, very glad and I'm very, very happy with the way the people treated me today. Thank you so much, and my best is yet to come. Lamphun Warrior forever. Thank you.
ครับปิ๊กมาอยู่ในช่วงที่สามของรายการนะครับโคขาวนั่งคิดขุนศึกนั่งคุยนะครับหลังจากที่ช่วงที่แล้วนะครับเราได้อู้จากับครูนาถอักษรพัฒน์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับการคุยกันหลังเกมนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราจะมาอู้ถึงเกมที่จะถึงในหน้าต่อไปนี้นะครับซึ่งลำพูนวอริเออร์ต้องออกไปเยือนเจียงไฮ้ เอฟ ซี นะครับกับคอลัมนิสต์ คุณหนุ่มชูเตอร์นะครับพรีวิวก่อนเกมสวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอยากจะอู้ถึงนะครับทีมเจียงไฮ้ เอฟ ซี นะครับอยากให้คุณหนุ่มอู้ถึงข้อมูลนะครับเบื้องต้นที่จะเตรียมความพร้อมนะครับที่จะเจอกับเจียงไฮ้
ครับ
เอฟ ซี กันในสัปดาห์นี้ครับ
ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับทีมเชียงราย เอฟ ซี ที่เราจะพบกันในวันอาทิตย์นี้ก่อนนะครับ ครับ นี่คือหน้าตาของนักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงของเชียงราย เอฟ ซี นะครับ ที่คาดว่าจะพบกับเราในวันอาทิตย์นี้นะครับ เชียงราย เอฟ ซี ในปีนี้จะเป็นการผสมกันระหว่างนักเตะเก่าและนักเตะใหม่ที่ย้ายมาจากสโมสรอื่น โดยมีนักเตะเก่า แปด คนและนักเตะใหม่ สาม คนครับ ครับ เรามาดูตารางคะแนนของเราในตอนนี้นะครับ ผ่านการแข่งขันมา สาม นัด ตอนนี้ลำพูนวอริเออร์ ขยับขึ้นมาเป็นที่ สาม ของตาราง แข่งไป สาม นัด เสมอ สอง นัด และล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ ตอนนี้มี ห้า คะแนนนะครับ ส่วนเชียงราย เอฟ ซี ขณะนี้ อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ในโซนท้ายตาราง แข่งขันไป สาม นัด ยังชนะบ่เป็นนะครับ ทำได้เพียงเสมอ หนึ่ง นัด และก็การไป สอง นัด ตอนนี้มีอยู่ หนึ่ง คะแนน ครับ ตอนนี้เรามาดูผลงาน สาม นัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ทีมเชียงราย เอฟ ซี แข่งนัดแรก แพ้กำแพงเพชร เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ นัดที่สองเสมอพะเยา เอฟ ซี ในบ้านด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ครับ นัดที่สามแพ้ ลำปาง เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ครับ มาดูทางฝั่งลำพูนวอริเออร์นะครับ นัดแรกเปิดบ้านเสมอกับปากน้ำโพ เอ็น เอส อาร์ เอฟ ซี ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ นัดที่สองออกไปเยือนเชียงใหม่ เอฟ ซี เสมอด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสองนะครับ นัดที่สามเปิดบ้านชนะสุโขทัย เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ
ครับทีนี้เราก็จะมา วิเคราะห์เกมนะครับที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับระหว่างเจ้าบ้านเจียงไฮ้ เอฟ ซี พบกับลำพูนวอริเออร์นะครับอยากจะให้คุณหนุ่มนะครับช่วยวิเคราะห์เกมนี้นะครับว่าผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างและรูปเกมจะออกมาใน รูปแบบไหนครับ
ครับผม ครับผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของเชียงราย เอฟ ซี ที่ น่าจะจัดลงสนามในวันอาทิตย์นี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูเนาะสุทธิมัตติบรรหารนะครับ คู่แบ็กซ้ายธนันชัยบุญศรี แบ็กขวากิติพงษ์บัวทอง ส่วนคู่เซนเตอร์น่าจะใช้สุรชัยดูงามมากกับปิยวัฒน์พิมพ์รักษา นี่เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวเดิมที่ใช้ลงกับลำปางในวันนั้นนะครับ
ครับ
ครับ ส่วนมาเรามาดูที่กองกลางนะครับกฤษดาสิงห์คำหนอแก้วจับคู่กับอนุสรณ์เขียวชอุ่มครับ
ครับ
ทางปีกซ้ายใช้โกวิททองมาปีกขวากิติศักดิ์บุญถาครับ ส่วนคู่กองหน้ามีธนพลมังคราชกับกฤษณะเต่าทองครับผม
ครับ
ส่วนผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของลำพูนวาริเออร์ของเรานะครับ ที่จะใช้ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับเนาะคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางตำแหน่งนะครับเนาะ
ครับ
โดยผู้รักษาประตูน่าจะเป็นก๊อฟชัยชนะหนูเปลี่ยนนะครับ แบ็กซ้ายตั้มอัชวุฒิเทินธนะนะครับเนาะแบ็กขวาบัณฑิตเพชรอำไพนะครับ คู่เซนเตอร์น่าจะเป็นตูเล่กับทศพลเจ๊กลักนะครับ
ครับ
ปีกขวาน่าจะเป็นไนท์สุนทีณเชียงใหม่นะครับเนาะปีกซ้ายจะเป็นภูวนาถเนตรทิพย์นะครับเนาะกองกลางน่าจะเป็นณัฐพลเจริญพรกับปีเตอร์นะครับ ส่วนกองหน้านะครับเนาะน่าจะใช้แซมมี่จับคู่กับสลาวุธวงชัยที่เล่นได้ดีในนัดที่แล้วนะครับเนาะ
ครับ ครับ และตอนนี้ก็อยากจะให้คุณหนุ่มนะครับ ช่วยวิเคราะห์ถึงรูปเกมนะครับที่เราจะต้องเจอกับเชียงรายนะครับ ว่าจะออกมาในรูปไหนนะครับ แล้วก็ผลจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับดูจากตัวผู้เล่นแล้วนะครับลำพูนวอริเออร์เป็นต่อค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับเนาะแต่เจียงไฮ้เองก็คงจะไปยอมเสียประตูในบ้านง่ายๆแน่นอนนะครับ
ครับ
แต่เรามาดูจากสถิติแล้วทั้งสามนัดที่ลำพูนกับเจียงไฮ้เจอกันลำพูนชนะค่อนข้างเยอะนะครับนัดแรก
เราบ่เคยเรายังบ่เคยการเพิ่นเด้อ
ครับผมนัดแรกลำพูนชนะถึง สามศูนย์เนาะแต่นัดที่สองที่ไปบ้านเจียงไฮ้ไปเสมอ
ครับ
สองสอง
ครับ
ครับผมครับแต่ที่น่าสนใจคือการแข่งขันของลำพูนวอริเออร์กับเจียงไฮ้เอฟซีในรายการของบอลเทสโก้โลตัสนะครับเนาะ
ครับ
ที่แข่งเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลำพูนวอริเออร์ชนะเจียงไฮ้เอฟซีไปด้วยสกอร์ถึงหกประตูต่อสอง
ครับ
ครับผม
ครับและสุดท้ายในช่วงนี้นะครับก็อยากให้คุณหนุ่มลองวิเคราะห์นะครับถึงผลการแข่งขันนะครับที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ระหว่างเจียงไฮ้ เอฟ ซี กับลำพูนวอริเออร์ครับ
ครับเจียงไฮ้เอฟซีได้เปรียบตรงความเป็นเจ้าบ้านเท่านั้นนะครับ
ครับ
ส่วนสภาพทีมและนักเตะเป็นรองลำพูนค่อนข้างชัดเจนครับผมผมมั่นใจว่านัดนี้ลำพูนวอริเออร์จะคว้าชัยชนะ และเก็บสามแต้มพลิกบ้านได้แน่นอนครับผม
ครับครับผมต้องขอขอบคุณคุณหนุ่มชูเตอร์นะครับที่มาร่วมรายการมาอู้มาจามาวิเคราะห์ถึงเกมที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับขอบคุณคุณหนุ่มครับ
ขอบคุณครับ
ครับก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครูนาถอักษรพัฒน์นะครับแล้วก็คุณหนุ่มชูเตอร์นะครับที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ นะครับแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับแฟนๆบอลของลำพูนวอริเออร์นะครับไปร่วมชมร่วมเชียร์ให้กำลังใจราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ที่เจียงไฮ้ในสัปดาห์นี้นะครับโดยสามารถที่จะ จองตั๋วนะครับในการเดินทางไปร่วมเชียร์ได้ที่ร้านลาบไก่บ้านโฮงสาขาสี่นะครับติดต่อที่คุณต่อยนะครับในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับไอ้มนชัยยอดปุ๋ยครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ครับครับสุดท้ายผมแอดโคขาวหลังไมค์นะครับพร้อมด้วยคุณหนุ่มชูเตอร์แล้วก็คุณนาถอักษรพัฒน์ต้องลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับกับโคขาวกินมะขามหวานใจนะครับวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปูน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 บอลลำปูนมาแล้วเนอ แดงฟ้าและขาวหมู่เฮาลำปูน แดงฟ้าและขาวบอลลำปูนมาแล้ว ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้ายลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้ายโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โห